บทที่ สามร้อยสิบห้า สังหารปีศาจทั้งหก คินเฟงเฟงเยาะเย้ยและกด Supreme Dragon Gunner หมิงเครื่องหมายตัวหนอนบูมเครื่องหมายตัวหนอนเปลวไฟหางขนาดมหึมาพุ่งออกมาจากด้านหลังของหอกเทพมังกรสูงสุด และหอกเทพมังกรทั้งตัวก็หมุนอย่างแรงราวกับสว่านเกลียวขนาดใหญ่ พุ่งเข้าสู่ร่างของราชาแห่งพลังเครื่องหมายตัวหนอน เอ๊ะเครื่องหมายตัวหนอน ราชาแห่งกาส่งเสียงกรีดร้องครั้งใหญ่ ถูกหอกมังกรสูงสุดแทงทั้งเป็นน้ำเกรวี่กระเด็นและสิ้นพระชนม์ทันที ในขณะที่หอกมังกรสูงสุดของคินเฟงแทงราชามดแห่งความตายที่มีพลังอยู่ยงคงกระพัน ราชาแห่งพิษที่อยู่ด้านข้างสายเลือดสองหัวโน้มตัวไปข้างหลัง จากนั้นพิษเต็มปากก็พุ่งเข้าหาคินเฟง มันเป็นเพียงความเร็วขององค์การฉีดพิษของมัน มันจะตามความเร็วของคินเฟงได้อย่างไรคินเฟงกลายเป็นภาพติดตาและหายไปอยู่กับที่ และพิษก็ตกลงไปที่จุดที่คินเฟงยืนอยู่ในขณะนี้ซึ่งกัดกร่อนพื้นเป็นสีดำชั่วครู่ต่อมาฉินเฟิงก็ตกตะลึง และเห็นราชาแห่งพิษค่อยๆลุกขึ้นแผลขนาดใหญ่กว้างหนึ่งร้อยเมตรเปิดอยู่ในอกของเขาและเลือดสีเขียวก็ยังคงไหลออกมา ออกคำราม ดวงตาของราชาพิษเปลี่ยนเป็นสีแดง และดวงตาทั้งหกดวงฉายแสงแห่งความตาย ฟืบอฟืบอเครื่องหมายตัวหนอน ฉินเฟิงถือปืนมังกรสูงสุดไปหาราชาพิษอย่างรวดเร็ว ปัง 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 หัวงูยักษ์สองตัวของราชาพิษกัดฉินเฟิงอย่างบ้าคลั่ง แต่ฉินเฟิงเร็วเกินไปและราชาพิษไม่ได้กัดฉินเฟิงแม้แต่ครั้งเดียวในการโจมตี บูม ราชาพิษเห็นว่าฉินเฟิงเข้ามาอย่างรวดเร็วและไม่สามารถโจมตีได้ หางซึ่งชาร์จมาเป็นเวลานานกวาดไปทางคินเฟิงราวกับสายฟ้าแตกสลาย ดื่ม ด้านหลังคินเฟงมังกรไข่หลากสีพ่นกระแสลมที่รุนแรง และกระโดดขึ้นไปบนหัวของราชาพิษทันที บูม กระสุนปืนตกลงไปทำให้หัวงูขนาดใหญ่ของราชาพิษกลายเป็นผง อาเครื่องหมายตัวหนอน ราชาพิษส่งเสียงกรีดร้องครั้งใหญ่บนอีกหัว มองดูฉินเฟิงด้วยความเกลียดชังในดวงตาของเขา เปิดอ่างเลือดของเขาและกัดฉินเฟิง คินเฟงกำลังจะหลบแต่พบว่าราชาพิษเป็นเพียงการเคลื่อนไหวปลอม เขากัดเข้าไปในหัวของคินเฟงและเลี้ยวอย่างสวยงามและกัดตรงกลางของหอกมังกรสูงสุดขนาดใหญ่ที่คินเฟงถืออยู่หางกระทบกับคินเฟง คินเฟงต้องการหลบหนีแต่หอกมังกรสูงสุดถูกกัดมันสายเกินไปแล้วที่จะใช้ Dragon Devourer กับ Supreme Dragon Spear เพื่อบีบคอ ฉินเฟิงไม่ได้กังวลมากนักและพูดว่าปิด ปืนมังกรสูงสุดยาว สิบ เมตรถูกลดขนาดให้เหลือขนาดปกติทันที เนื่องจากการเพิ่มประสิทธิภาพของโดเมนชูราหอกมังกรสูงสุดจึงสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธยืดสไลด์ได้ บูม ในเวลานี้หางของราชาพิษโจมตีฉินเฟิงหันร่างของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการชนที่หาง และหอกมังกรสูงสุดใช้โอกาสนี้ในการสะสมพลัง แอลมันยิงไปที่หาง อาเครื่องหมายตัวหนอน หางของราชาพิษถูกหักเนื้อและเลือดก็ปลิวไปรอบๆมันหมดสติไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องกรีดร้อง ว้าว ตอนที่คินเฟงกำลังจะฟาดฟันคิงพอยซันอย่างสาหัสข้างหลังเขาจำได้ว่ามีเสียงดังดังลั่นในอากาศ ราชาแห่งตำนานไหดงกิ้งก็มาถึงพร้อมกับจะงอยปากยาวและจิกที่คินเฟงอย่างรวดเร็วมากความเร็ว ฉินเฟิงเตรียมพร้อมแล้ว ติง เมื่อคินเฟงได้ยินเสียงลมโดยไม่ลังเลเขาก็ปรับร่างกายของเขาไปที่ระดับสูงสุด หันกลับมาและคว้าจองอยปากของราชาแห่งตำนานไหดงกิ้งด้วยมือทั้งสองข้าง ใช่แล้วดื่มเครื่องหมายตัวหนอน คินเฟงคว้าจะงอยปากของราชาแห่งตำนานคอสตินและได้รับการสนับสนุนจากแรงกระแทกอันมหาศาล เท้าของเขาล้มลงกับพื้นและมีลำน้ำโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน อย่างไรก็ตาม ตำนานความตายของราชาแห่งตำนานการโจมตีเพียงครั้งเดียวล้มเหลวในการทำลายการป้องกัน และถูกคินเฟงจับไว้แทน มนุษย์ที่มีความยาวไม่ถึงสองเมตรยื่นมือออกไปจับนกอินทรียักษ์ที่สยายปีกยี่สิบฉากนั้นไม่สอดคล้องกันเล็กน้อย แต่มันเป็นเรื่องจริง การป้องกันคะแนนนับร้อยล้านไม่ใช่สิ่งที่ราชาแห่งตำนานจะทำลายได้ การโจมตีของราชาแห่งความมืดอีกาดำอันโชติช่วงเกิดขึ้นเมื่อฉินเฟิงถูกโจมตีโดยราชาแห่งตำนาน เมื่อคินเฟงจับจะงอยปากยักษ์ของโลคิงได้การโจมตีของมันก็กำลังใกล้เข้ามา และเปลวไฟร้อนอันน่าสะพรึงกลัวก็เผาคินเฟงมา ได้เวลาดีแล้วกังวลว่าอินทรีจะไม่ย่างถึงเวลาแล้ว คินเฟงตะโกนอย่างดีและราชาแห่งตำนานก็ถูกคินเฟงลากไปที่ใบหน้า ปังปัง ดำเนินต่อไปราชามรณะที่เหมือนเนินเขาวิ่งไปขอหน้า ถูกฉินเฟิงทุบเลือดไหลล้นออกมาจากมุมปากของเขา และฟันของเขาหักโดยไม่รู้ว่ามีฟันกี่ซี่ แตกสลายและดวงตาของเขาวุ่นวายพลิกตัวเขาถูกตบหน้าจนเป็นลม กาเครื่องหมายตัวหนอน เสียงนกอินทรีตัวใหญ่ดังขึ้นเลอี้ยิ่งราชาแห่งอาณาเขตรู้ว่าคินเฟงมีพลังมากเขาไม่กล้าเข้าใกล้มันและปล่อยขอบเขตสายฟ้าสามร้อยเมตรขึ้นไปในอากาศโดยตรง ปกคลุมคินเฟงไว้ในนั้น ลบศูนย์ตามหาดอกไม้ บูม พลโทกระแทกพื้นเป็นหลุมไม่ขนาดใหญ่ คัด เล่นรีโมทกับฉันเหรอ ชินเฟิงหมุนมือปืนมังกรสูงสุดเป็นวงกลม หมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็ปล่อยมือพลปืนมังกรสูงสุดยาว สิบ เมตร มีความเร็วและพลังระเบิดที่รวดเร็วเป็นพิเศษ และเดินทางข้ามเขตทุ่นระเบิด สามร้อย เมตร และโจมตีอย่างแรงในร่างอันใหญ่โตของราชาแห่งอาณาจักร อาณาจักรสายฟ้าสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน และราชาแห่งอาณาจักรก็ถูกหอกมังกรสูงสุดโจมตีขึ้นไปบนท้องฟ้า มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ และในที่สุดก็มองไม่เห็นกองวายขนนกอินทรีตกลงไปบนท้องฟ้า ด้วยความกลัวราชาแห่งความมืดจึงรีบกรีดร้อง และร่างของเขาก็ถูกยกขึ้นอีกกิโลเมตร โดยกังวลว่าฉินเฟิงจะยิงมันด้วย ศูนย์จุดศูนย์ เพียงแต่ว่าการกระทำครั้งนี้ไม่จำเป็นจริงๆ ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่ซ่อนฉินเฟิงจะยิงหอกมังกรสูงสุดและจะไม่สามารถโจมตีราชาแห่งความมืดได้สักระยะหนึ่ง เล่ยอยิงล้มลงไปที่พื้น บูม กาเครื่องหมายตัวหนอน บูมเครื่องหมายตัวหนอน หอกมังกรสูงสุดล้มลงบนหัวของราชาแห่งความมืด และราชาแห่งความมืดก็กรีดร้องและกระแทกลงกับพื้น เท้าของเขายังคงกระตุกอยู่ อะแฮมบ้า การแย่งชิงหมอนไม่ใช่เรื่องแย่สำหรับเด็กผู้หญิง แต่ตอนนี้ จุดแห่งขนนกอินทรี คินเฟงจำขณะอาบน้ำด้วยขนนกอินทรีทั่วพื้น หอกมังกรสูงสุดถูกดึงออกมาจากหัวของราชาแห่งความมืด และลูกตาก็ไม่หมุนอีกต่อไปศีรษะของมรณะสปินเนอร์ที่เพิ่งฟื้นจากการตบถูกทุบด้วยค้อน บูมเครื่องหมายตัวหนอน จระเข้มรณะหมุนตัวที่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอีก หมดสติไป ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เกลียดชังปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เห็นฉินเฟิงและสังหารผู้นำของพวกเขาภายในระยะเวลาอันสั้น พวกเขาทั้งหมดกังวลและรีบไปหาคินเฟง ฉินเฟิงยิ้มเมื่อเขาเห็นปีศาจอยู่ตรงหน้าเขา ตะโกนดังๆ ดื่ม คินเฟงยกสุพรีมดราก้อนกันขึ้นมาและแทงมันลงไปที่พื้น ในเวลาเดียวกันคลื่นระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวก็พัดผ่านไป ท้องฟ้ามืดครึ้มและพื้นดินก็มืด ทรายและหินปลิวว่อนต้นไม้ใหญ่ถูกถอนรากถอนโคนและกลิ้งไปไกล แม้แต่พื้นก็ถูกฉีกออกเป็นหลายชั้น งู ในบรรดาปีศาจที่อยู่รอบๆปีศาจต่างๆถูกเป่าออกไปทีละตัวและวัวดินตัวหนาก็ถูกพัดขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับหมู่หมู่ ส่วนใหญ่ถูกระเบิดขึ้นไปในอากาศด้วยคลื่นกระแทก ชอบธรรม บทที่ สามร้อยสิบหก การดวลกับปีศาจแห่งความเกลียดชัง ปีศาจแห่งความเกลียดชังเห็นปีศาจของตัวเองถูกทำลายล้างโดยฉินเฟิงในคราวเดียว และกระตุ้นความโกรธอย่างมากในทันที แต่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคินเฟงจากนั้นเขาก็รีบจากไป ฉินเฟิงไล่ตามไปจนสุดทางรีบใช้ทักษะการสำรวจเพื่อค้นหาสถานที่ที่จะไปหาราชาปีศาจผู้เกลียดชัง ในที่สุดก็พบว่าเฮดเดวิลหนีไปยังสถานที่ที่เรียกว่าสนามลึก จากนั้นคินเฟงก็ย้ายไปเคลื่อนย้ายทักษะของเขา ทันทีที่คินเฟงมาถึงสถานที่นั้นเขาเห็นไฟลุกโชนและไฟก็ไม่ได้ลุกไหม้เหมือนปกติ เปลวไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลืนกินเนื้อและเลือด เผากระดูก จาระบีถูกส่งเสียงแหลมด้วยเปลวไฟ ส่งกลิ่นหอมเยิ้มออกมาแขนขาบิดและงอตัวเองในเปลวไฟศพของสิ่งมีชีวิตนั้นกองอยู่ในเปลวเพลิงเหมือนภูเขา ห้าสามสิบศูนย์ ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่รู้ว่ามีศพของสิ่งมีชีวิตกี่ตัวที่สามารถเติมเกล็ดขนาดนี้ได้ การเผาไหม้ยังคงดำเนินต่อไปและขี้เถ้าสีดำจากการเผาเนื้อและเลือดก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือดอกบัวสีแดงความโศกเศร้าทำให้ท้องฟ้ามืดมนและมืดมนราวกับเหล็ก ขนห่านสีเทาที่ลอยลงมานั้นมีไว้สำหรับทุกสิ่งที่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นที่ลบไม่ออก และทุ่งกระดูกภายใต้ฝุ่นก็มืดมิดมานานแล้วและไม่มีใครรู้อีกต่อไปว่าที่นี่ถูกกลืนไปกี่กระดูกแล้ว ขี้เถ้ามีหลายชั้นจนมองไม่เห็นสีเดิมเป็นเวลานาน ชินเฟิงมองตรงไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเย็นชา มือซ้ายของเขาเหยียดออกด้วยห้านิ้วที่กางออก ราวกับว่าเขาต้องการที่จะถือเปลวไฟและกองกระดูกไว้ในฝ่ามือของเขา ลมหายใจร้อนระอุในปอดของเขาและหินลาวากลิ้งอยู่ในลำคอของเขา ซึ่งเหมือนกับข้อความสยองขวัญจากส่วนที่ลึกที่สุดของนรกพ่นออกมาจากริมฝีปากอันโหดร้ายของเขา โดเมนซูระ ไฟที่จุดติดขึ้นมาทันทีดูเหมือนจะดับลงด้วยน้ำท่วม ทั้งหมดดับลงจากนั้นรัศมีอันทรงพลังก็กวาดไปทั่วใบหน้า แต่ทันทีที่คินเฟงเคลื่อนย้ายไปยังสนามลึกลมหนาวก็พัดพาหัวใจของคินเฟงสั่นไหวปรากฏว่านี่เป็นกลวิธีที่จะเกลียดชังปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เกลียดอาณาจักร ปีศาจแห่งความเกลียดชังในพื้นที่นี้ได้รับโบนัสการป้องกัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และศัตรูได้รับการโจมตีที่อ่อนแอลง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของเฮดเดวิลในบริเวณนี้จะเพิ่มขึ้นตามระดับความเกลียดชัง อาจกล่าวได้ว่ายิ่งคุณโจมตีมากเท่าไหร่ พลังโจมตีก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยับยั้งเอฟเฟกต์ buff หนามของคินเฟงอีกด้วยดูเหมือนว่าปีศาจตัวใหญ่ที่นี่ได้ยับยั้งผลกระทบอันยุ่งยากของคินเฟง ถ้าคุณไม่ควบคุมตัวเองราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้อาจถูกฆ่าด้วยตัวเองในไม่กี่วินาที เนื่องจากมีเพียงไม่กี่คนที่รู้จัก buff หนามของฉินเฟิง หลังจากถูกกินกลับเท่านั้นพวกเขาจึงจะเข้าใจผลของ buff หนามได้อย่างลึกซึ้ง เจ้าหนูตอนนี้คุณได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งความเกลียดชังของฉันแล้ว มันยากจะบิน วันนี้ฉันต้องการล้างแค้นคนและสหายของฉัน ความเกลียดชังราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พูดจบแล้วใช้พลังแห่งความเกลียดชัง เพียงเพื่อจะเห็นว่าท้องฟ้าสีแดงสดดั้งเดิมนั้นมืดมน และกระแสลมสีแดงอันทรงพลังเข้ามาเพื่อเกลียดชังมือของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ใบไม้ที่อยู่รอบๆก็เหี่ยวเฉาและเป็นขิงและทุกสิ่งที่มีชีวิตชีวากำลังจะถูกทำลาย นี่คือพลังแห่งความเกลียดชังเหรอ หลังจากนั้นฉันเห็นกระแสอากาศจากมือของเฮดเดวิลและในทันทีมันก็พุ่งเข้าหาคินเฟง คินเฟงสัมผัสได้ถึงพลังนี้ที่ระยะ สองร้อย เมตรขององค์การรวบรวมแสงแน่นอนว่าความสามารถในการเกลียดชังปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งกว่าความสามารถของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้ละโมบอย่างแน่นอน ชินเฟิงเห็นคลื่นแสงพุ่งเข้าหาเขา และจิตใจของเขาก็ตอบสนองทันทีและเคลื่อนไหวทันที ตอนที่ฉันกำลังจะใช้การ teleport ร่างกายของฉันไม่สามารถควบคุมมันได้ ฉันเห็นคลื่นแสงกระทบหน้าเขาทันที และเมฆรูปเห็ดก็ปรากฏขึ้นจากตำแหน่งของคินเฟง ชินเฟิงที่อยู่ด้านข้างเพิ่งจะใช้เทคนิคการป้องกันยังไม่รู้สึกวิตกกังวลปีศาจแห่งความเกลียดชังได้โจมตีร่างกายของคินเฟง ถ้าฟาดใส่คนธรรมดาก็คงไม่สามารถรอดได้ หากไม่มีมาตรการก็เพียงถูกกวาดล้างเท่านั้น ไอ้หนู ประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงนั้นน้อยเกินไป มันจบลงก่อนที่จะเริ่มเหรอ ขอบเขตความเกลียดชังของฉันสามารถบรรจุการเคลื่อนไหวในทันทีของคุณทั้งหมดได้ และในขณะเดียวกันความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นร้อยเท่า การป้องกันของคุณก็จะลดลงเช่นกัน ร้อยครั้ง จากนั้นเขาก็เปลี่ยนปีศาจตัวใหญ่และย้ายมันขึ้นไปบนศีรษะโดยมีฟิล์มแสงสีหยกสีขาวอยู่ในร่างเดิม จากนั้นจึงรวมตัวกันเป็นชิ้นหยกสีขาวที่มีลักษณะคล้ายแป้ง จากนั้นหยกสีขาววอมฟ้าก็ดูเหมือนจะละลายจากของแข็งกลายเป็นของเหลว ปกคลุมไปทั่วร่างกาย มันยังเด็กมากแต่ถ้าคุณตายได้ด้วยมือของฉันคุณจะไม่เสียเงินในชีวิตนี้ แกจะบ้าไปแล้ว ลาวซียังไม่ตาย คนเวรนั่นก็คือแก ตอนนี้ฉันเห็นคินเฟงเพียงลำพังในซากปรักหักพังร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยเจ็ดสี พวกเขาอาจไม่รู้ความสามารถของคินเฟงจริงๆ คินเฟงเองก็มีบัฟที่อยู่ยงคงกระพันและพวกเขาต้องการฆ่าเขา มันเป็นไปไม่ได้ ในเวลาเดียวกันเขาก็สวมชุดเกราะมังกรสีสันสดใส แม้ว่าธาตุทั้งเจ็ดจะไม่สามารถควบคุมได้ในสนามแห่งความเกลียดชัง แต่ชุดเกราะมังกรหลากสีสันก็ไม่ใช่มังสวิรัติ มันสามารถต้านทานการโจมตีของเฮดเดวิลได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเห็นว่าราชาปีศาจแห่งความเกลียดชัง ตอนนี้ฉินเฟิงก็อยู่ตรงหน้าเขาอย่างสมบูรณ์ ฉันตื่นตระหนกอยู่พักหนึ่งและการโจมตีของเขาเองก็ไม่ได้สร้างอันตรายอะไรแก่เขามากนัก เขาก็รู้สึกเช่นกัน ฆาตกรรมฉันรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้สามารถฆ่าตัวตายได้ในทันทีคินเฟงกล่าวว่า ปรากฏว่าพลังของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น นี่ทำให้ฉันจั๊กจี้จริงๆ อัคเทวทูตแห่งความยุติธรรมที่อยู่ด้านข้างเห็นฉินเฟิงยืนอยู่ตรงหน้าเขาโดยไม่ได้รับความเสียหาย และรู้สึกขอบคุณมากที่เขาไม่ติดตามเขาในตอนนี้คินเฟงเล่นกับเขาหรือเป็นของเขาเองยังรู้สึกดี เป็นเวลานานแล้วที่ชายหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ความสำเร็จดังกล่าวสามารถบรรลุได้ตั้งแต่อายุยังน้อย กล้าที่จะขับรถเข้าสู่โลกแห่งนรกเพียงลำพัง และไม่ถอยกลับไปเมื่อเผชิญกับสนามแห่งความเกลียดชังอันทรงพลัง มาแข่งขัน ห้าจุดเจ็ด เรียวกันเถอะ ชินเฟิงพูดอย่างเย็นชากับปีศาจแห่งความเกลียดชัง จากนั้นคินเฟงก็เปลี่ยนคันมังกรสีสันสดใสในมือของเขาเป็นหอกมังกรหลากสี กระแสองค์ประกอบหลากสีสันหลั่งไหลเข้าสู่หอกมังกรหลากสีสัน ชินเฟิงตะโกนหอกมังกรหลากสีในมือของเขาถูกถอดออก และหอกยาวก็แทงไปที่ราชาปีศาจผู้เกลียดชัง ชินเฟิงเห็นว่าหออกกำลังจะถูกแทง และเขาเห็นรุ่งอรุณแห่งชัยชนะในใจของเขา แต่เมื่อมองย้อนกลับไปความแข็งแกร่งของราชาปีศาจแห่งความเกลียดชังแต่เดิมนั้นเหนือกว่าราชาปีศาจโลภอย่างง่ายดายได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้นเมื่อหอกมังกรสีสันสดใสของคินเฟงกำลังจะแทงเฮดเดมอนปีศาจแห่งความเกลียดชังก็กลายเป็นหมอกและหายตัวไปบนท้องฟ้า บทที่ สามร้อยสิบเจ็ด สังหารปีศาจผู้เกลียดชัง ทันใดนั้นคินเฟงรู้สึกหนาวสั่นอยู่ข้างหลังเขา และเฮดเดวิลก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขา บลัดเรด ฉันเห็นปีศาจแห่งความเกลียดชังกลายเป็นค้างคาวที่มีเขี้ยวสีน้ำเงินสูงกว่าร้อยเมตร ค้างคาวตัวนี้น่ากลัวจริงๆ มีปีกสีแดงเลือดฟันแหลมและหูใหญ่สองใบบนหัวเหมือนมงกุฎ ชินเฟิงเพียงแต่รู้สึกว่าขณะนี้เขากำลังแบกภูเขาอยู่ คนทั้งคนถูกบดขยี้จนขยับตัวไม่ได้ กระดูกทั่วร่างกายของเขาแตกเป็นผง และร่างกายของเขาก็เหมือนกับถุงเลือดบวมที่มีรูเล็กรูเล็กนับไม่ถ้วนถูกแทงด้วยเข็มเส้นชี่และเลือดพุ่งออกมาราวกับลูกศรแหลมคม ฉันเห็นกองทัพค้างคาวนับร้อยตามมาข้างหลัง ฉินเฟิงไม่ได้สนใจและถูกปีศาจแห่งความเกลียดชังพบโอกาส โดเมนความเกลียดชังนี้ทรงพลังจริงๆ เมื่อไหร่ที่คินเฟิงกำลังคิดจะมีโดเมนเป็นของตัวเอง ว่ากันว่าเวลานั้นสายเกินไปกองทัพค้างคาวนับพันได้ปกคลุมคินเฟงไว้ในความมืดแม้ว่าค้างคาวเหล่านี้จะไม่เป็นอันตรายต่อคินเฟงอย่างแท้จริงแต่พวกมันก็ล้อมรอบคินเฟงเช่นนี้และคินเฟงก็ไม่สบายใจเช่นกัน แม้ว่าพวกเขาจะมีบัฟที่อยู่ยงคงกระพันแต่พวกเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่พวกเขาทำไม่ได้เมื่อพวกเขาง่วงนอนมาก ฉินเฟิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำอัญมณีแห่งการหลุดพ้นออกมา แสงแปลกๆไหลเวียนอยู่ในอวกาศและผู้ทรงพลังจากอาณาจักรแห่งการหลุดพ้นสามารถกำจัดค้างคาวขุมนรกเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วสิบปริมาณ ในขณะนี้กองทัพค้างคาวที่ดักจับฉินเฟิงก็ระเบิดออกจากภายในสู่ภายนอกคินเฟิงปรากฏตัวต่อหน้าเฮดเดวิลอีกครั้งรู้สึกตกใจในใจกลางของเฮดเดวิลและเปิดใช้งานการเคลื่อนย้ายโดยตรง กลายเป็นเมฆหมอกอีกครั้งและหลบหนีไปที่ปลอดภัย การเคลื่อนย้ายมวลสารของปีศาจแห่งความเกลียดชังไม่เหมือนกับการเคลื่อนย้ายมวลสารอื่นๆ เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในขอบเขตความเกลียดชังของเขา ในขณะนี้คินเฟงไม่พอใจจริงๆ การเกลียดความเสียหายของปีศาจนั้นไม่ได้สูงนัก แต่นี่เป็นคู่ต่อสู้คนแรกของคินเฟงที่มีอาการปวดหัวคินเฟงหยิบ Supreme Dragon Spear ออกมาและเห็นว่า Supreme Dragon Spear ในมือของคินเฟงกลายเป็นมังกรตัวยาวที่มีความยาวมากกว่า หนึ่งพัน เมตร โจมตีราชาปีศาจผู้เกลียดชังมังกรยาวตัวนี้มีแนวโน้มที่จะกลืนกินทุกสิ่งในโลกและคู่ควรกับอาวุธของเทพเจ้ามังกร แต่อย่าลืมว่าเฮดเดมอนมีการเคลื่อนย้ายระยะไกลคราวนี้เฮดเดมอนสามารถหลบการโจมตีของคินเฟงได้อย่างง่ายดายนี่คือสิ่งที่คินเฟงคาดหวังไอ้หนู แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอกอย่าเสียความพยายามนะเด็กดี จงเชื่อฟัง หลังจากพูดถึงราชาปีศาจแห่งความเกลียดชังแล้ว เขาได้เปลี่ยนกองทัพค้างคาวนับพันนับร้อย คราวนี้กองทัพค้างคาวไม่เหมือนกับกองทัพค้างคาวเมื่อกี้นี้ คราวนี้กองทัพค้างคาวเต็มไปด้วยหนามเหมือนเกราะ จริงๆกองทัพค้างคาวความสามารถได้รับการปรับปรุง ปีศาจแห่งความเกลียดชังมีพลังมากกว่าในสนามแห่งความเกลียดชังของเขาเอง ยิ่งคุณต่อสู้มากเท่าไรคุณก็ยิ่งได้รับพลังงานมากขึ้นเท่านั้น และพลังโจมตีของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วย ชินเฟิงรู้ว่าเขาไม่สามารถชะลอการต่อสู้ได้อีกต่อไป เขาต้องต่อสู้อย่างรวดเร็วฉันหยิบอัญมณีเหนือธรรมชาติของฉันออกมาอีกครั้ง และทุ่มเทพลังของตัวเองลงไปพลังงานนี้บริสุทธิ์มาก เมื่อกองทัพค้างคาวบินเข้าหาตัวเอง พลังงานที่อยู่นอกเหนือจากอัญมณีก็ระเบิดออกมาทันที สังหารกองทัพค้างคาวทั้งหมดจากนั้นเขาก็เทพลังงานบางส่วนลงไป รวมกับพลังงานของเขาเองคินเฟงถืออัญมณีแห่งการหลุดพ้นอีกครั้ง และภายใต้พรของแสงที่แปลกประหลาด เขาได้ปล่อยสุดยอดน้ำแข็งออกมา ฉันเห็นเขาวางมือข้างหนึ่งลงบนพื้น และอีกมือหนึ่งถืออัญมณีล้ำค่าน้ำแข็งที่รุนแรงที่เปล่งแสงแปลกประหลาดทำให้ปีศาจแห่งความเกลียดชังกลายเป็นประติมากรรมน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว หอกมังกรสูงสุดในมือยังออกแรงอย่างรวดเร็ว หอกมังกรสูงสุดสามารถเงียบศัตรูเป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีและยังสามารถทำให้มึนงงได้อีกด้วย ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง สองถึงสาม วินาทีก็เพียงพอแล้วสำหรับคินเฟงที่จะฆ่าฮาเตฟูเดวิลมากกว่าร้อยครั้ง อักเทวดาแห่งความยุติธรรมที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นฉากการต่อสู้ที่น่าทึ่งเช่นนี้ การปฏิบัติต่อชายหนุ่มคนนี้อีกครั้งย่อมก่อให้เกิดความชื่นชมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเขาต่อสู้กับปีศาจแห่งความเกลียดชัง ปีจะพ่ายแพ้อย่างน่าสังเวชและฉันกลัวว่าเขาจะเสียชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆสองหรือสามวินาทีนี้ฉันเห็นเขาเปิดใช้งานการเคลื่อนย้ายมิติ และอ้อมไปด้านหลังเฮดเดวิลคิงโดยตรงความเกลียดชังราชาปีศาจไม่มีเวลาหันกลับมา เขาตกตะลึงโดยคินเฟงและเขาไม่สามารถใช้ทักษะใดๆในเวลาเดียวกันได้เพียงเพราะ Supreme Dragon Effect ความเงียบของปืนคมนั้นมากเกินไป ยาก ฉันไม่ได้รอให้เฮดเดวิลโต้ตอบฉินเฟิงคว้าหอกมังกรสูงสุดที่ได้สังหารกองทัพค้างคาวนับไม่ถ้วนแล้ว และเจาะเข้าที่ด้านหลังของราชาปีศาจผู้เกลียดชังโดยตรง มังกรผู้สูงสุดหอกเข้าร่างและเกลียดปีศาจตัวใหญ่ แน่นอนว่ามันไม่สบายเขารู้สึกว่ามีพลังงานอันแข็งแกร่งอาละวาดอยู่ในร่างกายของเขา แต่เขาไม่มีอะไรทำหลังจากผ่านไปสามวินาทีความเกลียดชังของปีศาจก็ยังคงอยู่ แม้ว่าเขาจะไม่ล้มแต่การโจมตีของคินเฟงนั้นเจ็บปวดแต่เขาก็ถูกต่อต้านโดยเฮดเดวิลอย่างกระทันหัน ฉันเห็นเฮดเดวิลกลายเป็นหมอกอีกครั้งและหายตัวไปในดินแดนของเขาเอง ไอ้หนู ไม่ดีเลยเหรอ ฉันยืนปล่อยให้คุณต่อสู้และคุณจะฆ่าฉันไม่ได้ ในเวลานี้มีเสียงที่เย่อหยิ่งในสนามแห่งความเกลียดชัง เฮ้อ อย่าเพิ่งดีใจเร็วไป คินเฟงโบกมือให้ Supreme Dragon Gunner และกล่าวว่า หลังจากนั้นคินเฟงก็ดีดนิ้วของเขาและเปิด Infinite Destruction Snapping Finger พลังงานทำลายล้างที่ทรงพลังอย่างยิ่งเริ่มถูกปล่อยออกมาโดยมีคินเฟงเป็นศูนย์กลาง พลังทำลายล้างอันทรงพลังนั้นดูเหมือนจะสามารถฉีกโลกออกจากกันได้ เป้าหมายในการทำลายล็อกพลังงานคือการเกลียดชังปีศาจตัวใหญ่ ฉันเห็นปีศาจตัวใหญ่คำรามและค้างคาวที่แปลงร่างก็ระเบิดตั้งแต่หัวจรดตัว แอละมันก็ไม่อยู่ในรูปร่าง เกลียดราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามนุษย์จะมีความสามารถในการทำลายโลกได้ ฉันประเมินเขาต่ำไปจริงๆ แต่ความเกลียดชังราชาปีศาจนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถูกฆ่า จากนั้นจึงใช้โอกาสที่จะฟื้นคืนชีพ เคล็ดลับนี้คือเกลียดปีศาจตัวใหญ่และจะไม่ใช้มันเว้นแต่เขาจะต้องทำ ร่างกายที่ระเบิดออกมาค่อยๆค่อยๆกลับคืนรูปร่างเดิม ในขณะนี้ออร่าแห่งความเกลียดชังของจอมอสูรค่อยๆฟื้นคืนกลับมาร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าเดิม และขอบเขตความเกลียดชังของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เมื่อคินเฟงเห็นสถานการณ์ ห้าร้อยสามสิบ ก็ใช้โดเมนชูราทันทีโดเมนชูรานั้นเป็นโดเมนที่ระบบมอบให้กับฉินเฟิงจริงๆเป็นการระดมออร่าสังหารของเขาไปสู่สถานะสูงสุดทันที ทันทีหลังจากที่คินเฟงติดตั้งหอกมังกรสูงสุดของเขาเอง มันก็มีโบนัสที่เหนือกว่าอัญมณี และเมื่อรวมกับโบนัสของโดเมนชูรา หอกมังกรสูงสุดก็เหมือนกับอาวุธที่มีแมวหลายล้านตัว แอละมันหนักหนาสาหัสความเกลียดชังบนร่างของราชาปีศาจและความเกลียดชังของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็ทำให้พละกำลังทั้งหมดของเขาหมดลง และทั้งร่างกายของเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันการโจมตี แต่จะมีประโยชน์อะไรเมื่อเผชิญหน้ากับคินเฟง ในสภาวะสูงสุดของเขาเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะต้านทานการโจมตีนี้ ความเกลียดชังต่อราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อคินเฟงซึ่งเกรงว่าบุคคลระดับเทพก่อนหน้านี้จะไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ ด้วยความเกลียดชังของปีศาจตัวใหญ่ก็หายไป บูมเครื่องหมายตัวหนอนระบบแจ้งเตือน คุณได้สังหารปีศาจแห่งความเกลียดชังแล้ว บูมเครื่องหมายตัวหนอนคุณได้รับรางวัลฮาเตฟูคราว เกลียดมงกุฎระดับ ห้าร้อย ระดับ อมตะระดับ สิบ การป้องกัน สามร้อย ล้าน เอฟเฟกต์อุปกรณ์เพิ่มเติม หนึ่ง ความเสียหายบวก สองพัน ดับเบิลยู ไม่สามารถสกัดได้ สอง เมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้านทาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายสูงสุดและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจากการสะท้อนกลับ ไม่สามารถสกัดได้ สาม เมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าสู่สภาวะภูมิคุ้มกันสมบูรณ์ ความเสียหายทั้งหมดจะมีภูมิคุ้มกันภายใน สิบ วินาที และสามารถ trigger ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น ถอนได้ สี่ หลังจากการแลกเปลี่ยนคุณสามารถสุ่มรับทักษะการใช้งานของคุณเองได้ สามารถสกัดได้ บทที่ สามร้อยสิบแปด รักษาความสงบเรียบร้อย ความจริงที่ว่าคินเฟงได้สังหารเฮดเดวิลได้แพร่กระจายไปทั่วเฮดซิตี้ เหล่าปีศาจในเมืองแห่งความเกลียดชังได้ยินข่าวว่าราชาปีศาจสิ้นพระชนม์แล้ว ทุกอย่างเริ่มวุ่นวายและปีศาจในเขตปีศาจทั้งหมดก็เริ่มโจมตีพื้นที่พลเรือน ความเกลียดชังทั้งหมดไม่ถูกระงับโดยปีศาจแห่งความเกลียดชังอีกต่อไป ผู้คนทั้งหมดในเมืองหลวงแห่งความเกลียดชังไม่มีแกนนำ ในตอนแรกไม่มีกฎหมายและไม่มีกฎเกณฑ์ ผู้แข็งแกร่งฆ่าผู้อ่อนแออย่างไร้ศีลธรรม และความเกลียดชังทั้งหมดก็สับสนวุ่นวาย ในขณะนี้มีเพียงคินเฟงเท่านั้นที่สามารถยับยั้งปีศาจตัวใหญ่เหล่านี้ที่ไม่เป็นระเบียบได้ หลังจากนั้นคินเฟงใช้ทักษะการเคลื่อนย้ายมวลสารเพื่อเคลื่อนย้ายขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือเมืองหลวงแห่งความเกลียดชัง ทันทีที่ปล่อยโดเมนชูราโบนัสบางส่วนที่นอกเหนือไปจากอัญมณี ซึ่งเป็นปีศาจทั้งหมดของเมืองหลวงแห่งความเกลียดชังก็เงียบงัน ทุกคนถูกครอบงำด้วยพลังงานอย่างฉับพลัน ปีศาจแห่งความเกลียดชังตายแล้ว ฉันหวังว่าทุกคนจะไม่ฆ่ากันและไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันจะอยู่ที่นี่สองสามวันและรอจนกว่าทุกคนจะหยุดทะเลาะกัน ฉันจะไป ฉันได้ยินแค่เสียงของคินเฟงเท่านั้นน้ำเสียงเย็นมาก ปีศาจที่ยังคงทำความชั่วในเมืองหลวงแห่งความเกลียดชังได้หยุดทำงานในมือของพวกเขาแล้ว และรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งทุกอย่างหยุดลงเพราะกลัวว่าฉินเฟิงจะฆ่าตัวตายเมื่อเขาโกรธ มันไม่คุ้มค่า ฉินเฟิงเห็นว่าปีศาจตัวน้อยในโซนปีศาจก่อนหน้านี้หยุดแล้ว จึงส่งไปที่โรงรับจำนำอีกครั้ง เมื่อกลับมาที่โรงรับจำนำฉินเฟิงเห็นเจ้าของโรงรับจำนำและเทวดาแห่งความยุติธรรมนั่งอยู่หน้าอาคารกำลังดื่มชา หลังจากนั้นทั้งสองคนเห็นคินเฟงกลับบ้านด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และแสดงความยินดีกับคินเฟง เจ้าของโรงรับจำนำเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เนื่องจากฉินเฟิงช่วยล้างแค้นให้กับการฆาตกรรมพ่อของเขา เจ้านายของโรงรับจำนำจึงมีความสุขมาก ขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคินเฟงและรีบจับมือของคินเฟงเพื่อขอบคุณ จากนั้นเทวทูตแห่งความยุติธรรมก็แสดงความยินดีกับคินเฟงเพราะเขารู้ว่าภารกิจของคินเฟงเกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว งานของฉันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นเขาก็ถามคินเฟง คินเฟง เราจะไปเมื่อไหร่ ไปที่สถานที่ต่อไป ชินเฟิง ไม่ต้องกังวลผู้อาวุโสฉันต้องรักษาความสงบเรียบร้อยที่นี่ มิฉะนั้นความเกลียดชังทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้น ปีศาจทุกตัวจะโกรธเล็กน้อย เทวทูตแห่งความยุติธรรม เอาละแค่ปรับตัวที่นี่สองสามวันนี้ ฉันเกรงว่าคุณจะเหนื่อยต่อสู้มาหลายวันแล้วใช้ประโยชน์จากวันเหล่านี้เพื่อเล่นในเมืองแห่งความเกลียดชังนี้สักสองสามวัน หัวหน้าโรงรับจำนำฟังเมื่อฉินเฟิงไม่ได้ออกไปสองสามวัน เขาก็รีบหยิบคำเชิญสองสามใบจากมือของเขา นี่คืออะไรผู้อาวุโส ฉินเฟิงถามอย่างสงสัย ผู้มีพระคุณไม่มีอะไรที่ฉันสามารถให้ได้ฉันสามารถให้ตั๋วสำหรับการประมูลแก่คุณได้เพียงไม่กี่ใบเท่านั้น ระวังโปรดแน่ใจว่าได้ยอมรับมัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะเคารพชะตากรรมของฉันผู้อาวุโส คินเฟงกล่าวจากด้านข้าง หลังจากนั้นไม่นานคินเฟงก็หยุดพักและไปที่บ้านประมูลพร้อมกับหัวหน้าทูตสวรรค์แห่งความยุติธรรม เข้าไปในบ้านประมูลจากทางเข้าหลัก ด้านในเป็นล็อบบี้ทางเดินที่นำไปสู่สถานที่ประมูลจะถูกตรวจสอบโดยใครบางคนหรือป้ายทางเข้า ทั้งสองคนกำลังมองไปรอบๆและมีหญิงสาวสวยต้อนรับในวัยยี่สิบที่เข้ามา ผู้หญิงคนนั้นสวมแขนหยกสีขาวเหมือนหิมะสองแขนบนร่างกายส่วนบนของเธอ หน้าอกของเธอเปิดต่ำมากและสะดือของเธอก็เกือบจะโผล่ออกมาที่ด้านล่าง ร่างกายท่อนล่างของเธอสวมกระโปรง ด้านข้างเปิดได้สูงมากเมื่อเธอเดินต้นขาเรียวของเธอก็แกว่งไปแกว่งมา บนหน้าอกยังคงมีป้ายที่มีลายพิมพ์เล็กๆน้อยๆอยู่ ต่อหน้าคินเฟงผู้หญิงคนนั้นยิ้ม ยินดีต้อนรับสู่ดูเชง Auction House ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ให้บริการคุณทั้งคู่ที่ซันอิงนิ่งเฮดซิตี้ Auction House เอาล่ะ โปรดยกโทษให้ฉันด้วยที่ทำตัวงุ่มง่ามจนสุดสายตา ทั้งสองดูแปลกมากแต่มาที่ร้านประมูลในเมืองหลวงแห่งความเกลียดชังของเราเป็นครั้งแรก ชินเฟิงพยักหน้าดวงตาของเขามองจากป้ายบนหน้าอกของผู้หญิงคนนั้น และเขามองไปที่ผู้หญิงที่ต้อนรับคนอื่นๆที่อยู่รอบๆและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโง่ เพราะกลุ่มสาวต้อนรับที่นี่ล้วนแต่เป็น มือ เพียงแต่ว่าบางคนเป็น ผู้จัดการอาวุโส และบางคนเป็น ผู้จัดการอาวุโส และผู้จัดการทั่วไป ซึ่งคล้ายกับบางอุตสาหกรรมบนโลกนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ฉันรู้สึกว่าเทวทูตแห่งความยุติธรรมเข้ามาหาเขาโดยไม่รู้ตัวเล็กน้อย และมองผู้หญิงตรงหน้าเขาด้วยความระมัดระวัง ชินเฟิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะโน้มตัวไปที่หูของเขาและกระซิบ อย่ากังวลผู้อาวุโสที่นี่ไม่มีความสง่างามใดๆเลย อัคเทวดาแห่งความยุติธรรมคิดว่า แต่เธอแต่งตัวเปิดเผยเกินไป ในเวลานี้ฉันได้ยินซูหนิงหนิงพูดว่า กล้าถามว่าคุณต้องการบริการอะไร มีอะไรฝากขายประมูลซื้อสินค้าปล่อยคำสั่งซื้อหรือการเข้าร่วมการประมูลโดยตรงหรือไม่ ชินเฟิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ฉันต้องการซื้อแอมเบอร์กริดและภาชนะดีๆสักใบคุณมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง หญิงสาวชื่อซูหนิงหนิงกล่าวว่า ถ้าคุณต้องการซื้ออำพันและภาชนะก็ถูกต้องแล้ว ในการประมูลของเราคืนนี้บังเอิญมีอำพันใบสีม่วงจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นอำพันแท้ของตระกูลมังกรรดน้ำแล้ว ในเวลาเดียวกันยังมีภาชนะโบราณซึ่งว่ากันว่าเป็นเทพเจ้าโบราณตั้งแต่ก่อนยุคเหลียนหยุนแตก หัวใจของคินเฟงขยับ แต่เทวทูตแห่งความยุติธรรมขมวดคิ้วเล็กน้อย โดยคิดว่าสินค้าประมูลมีค่าเกินไปราคาต้องสูงมากและอาจไม่สามารถถ่ายภาพได้เพียงแค่ถามว่าคุณไม่มีสินค้าคงคลังอื่นที่นี่หรือไม่ ฉันขอโทษปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ซื้อมันไปก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมง หากคุณทั้งสองจำเป็นต้องทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้เรา เราจะแสดงความสนใจให้คุณทราบ คินเฟงฟังและถามว่า จากนั้นก็เข้าร่วมการประมูลโดยตรง ซันอิงนิ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าว่า การประมูลคืนนี้จะเริ่มในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง หากคุณต้องการเข้าไปในสถานที่โปรดแสดงให้แขก วี ไอ พี เห็นหรือแสดงการรับประกันความมั่งคั่งอย่างน้อย หนึ่งหมื่น เหรียญทองคุณต้องมี ห้า เหรียญ หลี่เฮา และเหรียญทอง สิบ เหรียญเพื่อซื้อบัตรเข้าชม ห้า ห้าสิบ เหรียญทอง นั่นคือ ห้าพัน เหรียญเงิน ห้าแสน เหรียญทองแดง ครอบครัวธรรมดาธรรมดามีรายได้เพียง สิบ หรือ ยี่สิบ เหรียญทองต่อปี แต่สำหรับคินเฟงนี่เป็นเพียงจำนวนเล็กน้อย อัคเทวดาแห่งความยุติธรรมเบิกตากว้าง ให้ตายเถอะมันเหมือนกับการขโมยเงิน ซูหนิงหนิงยิ้มและพูดว่า ท่านคะคุณพูดแล้วหัวเราะเราเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายที่นี่ เราจะขโมยเงินได้อย่างไร งั้นก็ช่วยฉันสร้างแบรนด์หน่อยสิ ฉินเฟิงกล่าวจากนั้นเทวทูตแห่งความยุติธรรมก็เดินตามหญิงคนนั้นไปที่โต๊ะและเก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์แล้วนั่งลง ฉินเฟิงโบกมือและทำผิดพลาดเหรียญทองกองใหญ่ส่งเสียงดังกอริกอและตกลงบนเคาน์เตอร์ และหลายเหรียญก็กลิ้งลงมาตกลงไปที่ข้าวสาลีบนพื้น ภาชนะโบราณ และแอมเบอร์กริดรดน้ำด้วยแอมเบอร์กริดแท้เหรอ หรืออำพันใบสีม่วง ฉันต้องดูก่อน คนรอบข้างต่างตกตะลึง จริงๆแล้วมันชั่วร้ายนิดหน่อยและเขายังมีอุปกรณ์จัดเก็บอยู่บนร่างกายของเขาเหรอ คุณพกเงินติดตัวไปด้วยหรือเปล่า บทที่ สามร้อยสิบเก้า การประมูล ผู้หญิงที่เคาน์เตอร์ที่ช่วยถือบัตรพูดว่า ท่านครับขอโทษครับ ถ้าคุณเป็นปีศาจตัวน้อยก็ไม่ต้องแสดงเงินฝากทรัพย์ครับ ขออภัยที่ถามคุณมีคริสตัลหรือเปล่า การ์ดในมือคุณ คริสตัลการ์ดเหรอ มันคืออะไร ฉินเฟิงถาม อัคเทวดาแห่งความยุติธรรมอธิบายว่า เป็นการ์ดที่สามารถเก็บเหรียญทองจำนวนมากไว้ในที่เดียว แล้วนำเหรียญทองออกจากที่อื่นว่ากันว่าเป็นเทคโนโลยีที่สืบทอดมาจากสมัยโบราณและเพิ่งค้นพบจากซากปรักหักพังเมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองและเนื่องจากค่าธรรมเนียมที่สูงและเทคโนโลยีไม่ได้ทดสอบมานานเกินไป ดังนั้นหลายๆ คนจึงมีท่าทีรอดูและพ่อค้าจำนวนมากชอบที่จะปล่อยให้ปีศาจตัวน้อยของครอบครัวติดตามพวกเขาไปด้วย แทนที่จะจัดการไพ่ หญิงสาวที่เคาน์เตอร์และซูหนิงหนิงมองดูเทวทูตแห่งความยุติธรรมด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผู้หญิงที่เคาน์เตอร์กล่าวว่า ผู้ชายคนนี้พูดถูกแต่เรามีบัตรชั่วคราวที่นี่ประสิทธิภาพมีเสถียรภาพมาก ใช้ประมูลนับพันครั้งโดยไม่มีปัญหา มันช่วยให้คุณรูดบัตรของคุณในระหว่างการประมูล และคุณยังสามารถรับเงินสดทั้งหมดได้โดยตรงหลังจากการประมูลจบลง และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดการเพียง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ในพันสำหรับเหรียญทองมากกว่า หมื่น เหรียญ เนื่องจากการประมูลของเราที่นี่สามารถใช้บัตรเครดิตนอกเหนือจากการทำธุรกรรมเงินสดเท่านั้น และเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าจึงมีการอาเรหยวนต้องห้าม ในสถานที่ประมูลนำสิ่งของออกจากภาชนะดังนั้นฉันขอแนะนำให้คุณสองคนลองคิดดู มัน ชินเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้หญิงที่เคาน์เตอร์พูดอีกครั้งว่า แน่นอนคุณสามารถเปิดใบแจ้งยอดทรัพย์สินกับเราได้เช่นกัน ตราบใดที่คุณไม่เรียกรหัสราคาของข้อมูลที่อยู่เหนือใบแจ้งยอดในระหว่างขั้นตอนการประมูล แต่รายการต่างๆที่คุณถ่ายรูปไว้ไม่รับครับรับได้ตอนประมูลโดยตรงต้องรอหลังจบการประมูลครับ จะเริ่มเร็วๆนี้ไหม พวกคุณให้ถุงผ้ามาให้ฉันแล้วเปิดการ์ดให้ฉันโดยตรง แค่เออสองคนต้องเปิดป้ายสองอันเลยเหรอ ไม่ป้ายเดียวอนุญาตให้หนึ่งคนเข้าไปได้พร้อมกับผู้ติดตามสองคน ผู้หญิงที่เคาน์เตอร์บอกว่าเจอกระเป๋าก็ออกมา เป็นผลให้คินเฟงกวาดมันด้วยมือของเขาเติมถุงขนาดใหญ่ที่มีเหรียญทองจำนวนมาก และถือมันด้วยมือเดียวซึ่งทำให้ผู้คนรอบตัวเขาตกตะลึง คนหนุ่มสาวหลายคนที่กำลังจะเข้าสู่สถานที่ประมูล Ghjffgh ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีเกียรติและงดงาม อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวเมื่อเห็นสิ่งนั้น นูโวริช ชูวอนั่นคือปีศาจตัวใหญ่ ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นั้นเป็นเพียงคำสั่งของนายกเทศมนตรีและผู้พิพากษามณฑล เขายังคงเป็นเศรษฐีในชนบทเว้นแต่เขาจะเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ดังที่ชายคนนั้นพูดคินเฟงขมวดคิ้วแต่เขาไม่สนใจที่จะเห็นผู้ชายคนนั้น เพราะชายหนุ่มที่มีใบหน้ามันเยิ้มนั้นเป็นเพียงฐานการฝึกฝนของปีศาจตัวน้อยเพียงไม่กี่ระดับ ระดับสูงสุดคือห้าเท่านั้นและต่ำสุดคือเพียงสามเท่านั้นซึ่งทำให้คินเฟงเป็นเรื่องยากจริงๆทำให้เกิดความสนใจที่จะโกรธคนประเภทนี้ ทันใดนั้นเขาก็หยิบป้ายทะเบียนและได้รับคู่มือผลิตภัณฑ์การประมูลง่ายๆถือถุงเหรียญทองใบใหญ่และเดินไปที่ทางเข้าพร้อมกับอัคเทวดาแห่งความยุติธรรม เมื่อพวกเขาเข้าไปในที่เกิดเหตุ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าก็พูดกับผู้ติดตามที่อยู่ข้างๆว่า ถุงทองหนึ่งถุงจะถ่ายรูปอะไรดีๆก็ได้ต่อมาก็ใส่ใจกับสิ่งที่เขาถ่ายแล้วหันกลับมาบอกผู้คน ล้อเล่นนะฮ่าฮ่ามันง่ายมากที่จะรู้ว่าเขาเข้ามาในสนามพร้อมถุงเหรียญทอง น่าเสียดายที่คินเฟงให้ความสนใจผู้ชายคนนี้และได้ยินคำพูดของเขามานานแล้ว อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ใส่ใจและแค่คิดว่า อย่างไรก็ตามเขาจำฉันไม่ได้แค่หัวเราะตลกตลกถ้าเขารู้ว่าฉันเป็นเด็กที่เกลียดปีศาจตัวใหญ่ เขาจะไม่แม้แต่น้อยด้วยซ้ำหัวเราะได้ใช่ไหม ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากคนอื่นสามารถนำสินค้าที่ถ่ายรูปออกจากสถานที่นี้ได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องถูกสะกดรอยตาม ถุงเหรียญทองในมือของฉันจะนับอะไรได้ ต้องมีการเตรียมการในบ้านประมูลเพื่อช่วยให้แขกเก็บเป็นความลับ ไม่เช่นนั้นความเกลียดชังนี้จะมีลูกค้าไม่มากนักใน Capital Auction House และมันจะไม่เจริญรุ่งเรืองนัก คินเฟงและอาฉางเจิ้น of Justice เดินเข้าไปในห้องเล็กๆ และมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้ากัน หญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาและขอให้พวกเธอเข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง ในห้องมีตะขอติดผนังโดยแต่ละอันมีเสื้อคลุมสีดำขนาดใหญ่และหน้ากาก ใบหน้ามีเพียงดวงตาที่เปิดออกและบางส่วนปิดเพียงครึ่งบนของใบหน้า แต่เปิดตาและคาง ชินเฟิงสวมเสื้อคลุมสวมหน้ากากและออกไปทางประตูหลัง ด้านนอกประตูมีคนนำและเดินผ่านช่องทางเพื่อเป็นสถานที่ประมูล มีกล่องอยู่บนชั้นสองของสถานที่นี้ ซึ่งเป็นที่นั่ง วี ไอ พี พร้อมด้วยหญิงสาวคนหนึ่งชั้นหนึ่งเป็นล็อบบี้แต่ละโต๊ะในล็อบบี้มีเก้าอี้สตูลสามตัวซึ่งมีรูปสามเหลี่ยมและแต่ละโต๊ะอยู่ห่างจากกัน ดังนั้นในแต่ละโต๊ะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่หันหน้าไปทางโต๊ะประมูล และอีกสองคนหันหน้าไปทางด้านข้าง แต่เป็นการสะดวกที่จะติดตามสถานการณ์โดยรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ใครบางคนโจมตีอย่างกระทันหัน สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือมีการสลักสัญลักษณ์แปลกๆไว้บนพื้นซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่ทันทีที่เข้าใกล้ อย่างไรก็ตามคินเฟงดำเนินกิจการในโดเมนแห่งความเกลียดชังมาระยะหนึ่งแล้วและพบว่าเขาไม่ได้ถูกจำคุก มันเพียงยากที่จะเปลี่ยนเป็นโดเมน ทันใดนั้นเขานั่งบนที่นั่งที่ตรงกับป้ายทะเบียนของเขา และเก็บเหรียญทองไว้ใต้โต๊ะโดยตรง แต่คาดว่าช้าไปหน่อยและเบาะนั่งค่อนข้างถอยหลังไม่ค่อยดีนัก หากสายตาของคุณไม่ดีและทุกสิ่งบนเวทีประมูลไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน คุณสามารถใช้ยันทิพย์บนโต๊ะเพื่อจ้องมองเท่านั้น ด้วยวิธีนี้หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเพียงเสียง ดุดพื้นไม้กระทบพื้นไม้และพิธีกรสาวสวยที่แต่งตัวสวยงามก็เดินจากด้านหลังไปยังหน้าเวที ชินเฟิงมองดูความงามที่เผยให้เห็นความงามบนเวทีและพึมพำ อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดฉันไม่ได้คาดหวังว่าเมืองแห่งความเกลียดชังนี้จะมีรองเท้าที่หยั่งรากสูงจริงๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นคริสตัลเธอคืออวตารของซินเดอเรลล่าใช่ไหม ฉันสงสัยว่ามันมาในรถเข็นฟักทองหรือเปล่า อัคเทวดาแห่งความยุติธรรมอยู่ข้างหูถามว่ารถฟักทองแบบไหน มีตำนานที่สามารถเปลี่ยนเป็นรถม้าในเวลากลางคืนได้ แต่จะกลายเป็นเปลือกฟักทองหลัง สิบสองนาฬิกา อะไรนะจะมีของวิเศษแบบนี้ได้ยังไง อัคเทวดาแห่งความยุติธรรมถามจากด้านข้าง ในเวลานี้ฉันเห็นเจ้าภาพบนเวทียืนอยู่ตรงกลางแล้วพูดว่า แขกสวัสดีตอนเย็นสาวน้อยคืออัญญาผู้ประมูลในนามของบ้านประมูลเฮดซิตี้ยินดีต้อนรับทุกคนสู่บ้านประมูลปีศาจเฮดซิตี้คืนนี้สถานที่ประมูล หลังจากผ่านไปอย่างเอิกเกริกการประมูลก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ด้านล่างเราขอเชิญสินค้าประมูลชิ้นแรก ใบมีดฟันลม หลังจากพูดจบฉันเห็นชายคนหนึ่งสวมหน้ากากที่มีเสน่ห์และแต่งตัวดี ภายใต้การคุ้มครองของชายสวมหน้ากากอีกสองคน เขาถือแผ่นทองคำที่คลุมด้วยผ้าสีแดงอยู่ในมือ และมีกล่องยาววางอยู่ในการประมูล บนโต๊ะกลางเวที